นะครับพี่อาร์ตี้ดีใจนะครับที่วีนา มุ่งมั่นมีความฝันเหมือนเดิมนะครับ อยากจะกลับมาประกวดต่อแป๊บหนึ่งนะครับพี่อาร์ตี้เปิดนี่ก่อนนะฮะนี่ นี่เลยนะครับผมวีนา แล้วก็วีนาก็ขายของด้วยเอาแป๊บหนึ่งนะนี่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 อ่ะอ่ะ นะครับ ดีใจไหมครับที่วีนาให้สัมภาษณ์ว่าวีนาอยากจะกลับมาประกวดอีกรอบหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะที่อ่านก่อนนะ นี่นะฮะปังไม่ไหวอะไรก็ต้านไม่อยู่วีนาไลฟ์สดวันนี้ปิดยอดได้ที่ สองแสน ก่อนลงไลฟ์ แบบจุกๆพอไลฟ์จบยอดคนดูอีกแสนแปดไอ้มันจะปังอะไรขนาดนี้ลูกหนูจะปังรอบด้านไม่ไหวแล้วนะคะล่าสุดมีโอกาสได้คุยกับน้องๆบอกว่ามาอีกเยอะๆเลยค่ะแบรนด์ไหนสนใจติดต่อวีนามาได้เลยนะคะวีนาจะจัดให้เลิศๆเลยค่ะเอาซิให้ไม่ได้อย่างนี้นี่เห็นไหมนะครับผมอ่ะ ก็อย่างที่เราบอกนะฮะว่า การประกวดนางงามนะก็มงกุฎก็มีแค่อันเดียวนะครับวีนาไม่วีนาไม่ชนะก็ไม่เป็นไรครับก็เราเดี๋ยวก็รอให้ วันหนึ่งถ้าเกิดว่าวีนาอยากมาก็ก็ได้อีกเนาะสวัสดีครับเจ็ดร้อยคนมีใครอยากเชียร์วีนาเหมือนเดิมไหมครับถ้าเกิดว่าวีนาจะกลับมาอีกสองปีข้างหน้าเนาะใช่ไหม พี่อาร์ตี้ดีใจนะที่แบบว่ามีสปอนเซอร์เข้าวีนาเยอะแยะมากมาย ดีใจมากเลยค่ะแม่เอ็มไลฟ์สดเมื่อกี้ใน ไอ จี แม่เอ็มบอกว่า อะไรนะ ตอบตอบไปเถอะแฟนคลับถามจะได้อะไรนะได้จบหายข้อสงสัยแต่ไม่คิดว่านางจะตอบแบบนี้ปิดท้ายอะไรก็เกิดขึ้นได้ ใช่ไหมอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าในเมื่อจักรวาลขยายอายุจักรวาลและขีดจำกัด why เราถึงจำกัดตัวเองใช่ไหมคะอืมในประเทศไทยจะมีนางงามไทยสักกี่คนที่ มีแฟนคลับเยอะแยะมากมายเพราะไม่การ support นะคะโอเคค่ะส่วนส่วนในเรื่องคอนเทนต์เนี่ยเราอาจจะแบบว่าผิดบ้างพลาดบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะ เธอฉันจะบอกอะไรรู้ไหม นางงามตัวแทนประเทศบางคนน่ะ บางประเทศอ่ะ ความ perfect ยังสู้วีนาไม่ได้เลย เข้าใจไหม เราเป็นประเทศไทยอะที่เชื่อเราแบบว่า we we such a has very high standard very very high so high standard เข้าใจไหม หนึ่งในสาม top สามของเราเนี่ย high standard มากๆเลย ปีหน้าส่งเจสซี่ปีต่อไปส่งวีนาก็ยังได้จริงๆไหมเธอ อืม พี่อาร์ตี้กำลังพูดถึงแบบว่าเออเออเรื่องเรื่องในเรื่องการประกวดใช่ไหมฮะเอ่อ final ราตรีตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราอาจจะบอกว่ามีมาตรฐานสูงเกินไปเรา set standard ไว้ so high เข้าใจไหมอาวีนาอาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้ smooth ตอบ smooth สักร้อยเปอร์เซ็นต์จะมีความตื่นเต้นกังวลนิดๆเข้าใจไหมเธอ แต่ว่าเข้าใจไหมถ้ามันจะไปคิดอะไรมากมายเนี่ยส่งไปจักรวาลเดินสวยๆก็ได้อยู่ ว่าไหมครับ เธอว่าไหม We such has a very high standard แบบว่าบางทีเราก็มีมาตรฐานสูงเกินไปนะใช่ไหมเนี่ยพี่อาร์ตี้ไล่ดูนะผู้เข้าประกวด Miss Universe ทั้ง แปดสิบ ประเทศเนี่ย บางประเทศเนี่ย โอ้ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะ say ไม่อยากจะพูด เข้าใจไหมคะอ่ะเอาเป็นว่านะคะ ลูกสาววีนาถ้ามาปีหน้าก็ เวลาเรานอนเนี่ย เราอยากไปแบบว่าเราเราก็ต้องแบบว่าเราจะมีความฝันอะไรบางอย่าง อย่างเช่น เราฝันเห็นเราใส่ชุดนั้นชุดนี้อะไรเงี้ย บางครั้งเราก็ต้องตื่นขึ้นมาแล้วเราก็ทำไมคะลูก เรามาแบบว่า คิดว่าความฝันของเราเนี่ยทำมันจะใช้ได้จริงไหม บางครั้งเราไปเล่าความฝันให้ใครเนี่ย คนที่ฟังก็จะเกรงใจเราเข้าใจไหมคะแป๊บหนึ่งนะ อะไรมาด้วยดำๆวะอ๋อใช่มัน คนที่เราร้อยเขาก็จะเกรงใจเราเขาแบบว่าเนรมิตให้ฝันนั้นเป็นจริงใช่ไหมอาจจะมีบ่าบ้างนะ มีแขน มีต้มหู มีมวยผมบ้าง เราก็จะต้องมาทอนนะ มาตัดทอนความฝันของเรา เพราะว่า dream is come true ใช่ค่ะ ความฝันก็คือความฝันแต่ว่าดูจะพูดยังไงนะคะว่าเดมี่มีคนเดียวค่ะ <laughs> เข้าใจ